สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ครบรอบ สามสิบ ปี คริสตจักร Holy of Holies วันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ในวันครบรอบ สามสิบ ปี วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้สอนเราเกี่ยวกับความหวังของเราในพระเยซูคริสต์ ว่าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ ในทุกสถานการณ์ เพราะว่าอะไร ก่อนอื่น เราต้องทำความเข้าใจก่อน ว่าความทุกข์ยากลำบาก วิกฤตปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ไม่ได้เป็นเพราะว่าท่านอธิษฐานน้อย หรือติดสนิทกับพระเจ้าน้อยไป ห่างเหินจากพระเจ้า หรือเพราะมีใครไปทำบาป แต่เป็นเพราะระบบของโลกใบนี้ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะโลกนี้มันวิปริตไปแล้ว เต็มไปด้วยคำสาปแช่ง เต็มไปด้วยความทุกข์ลำบากต่างๆนานมากแล้ว อาจารย์เปาโลได้สอนเราเกี่ยวกับความหวังของเราในพระเยซูคริสต์ ว่าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ เพราะว่าอะไร ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดได้บอกว่า แต่เรามีของล้ำค่านี้ในภาชนะดิน เพื่อแสดงว่าฤทธานุภาพอันล้ำเลิศนี้มาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากตัวเราเอง ถ้อยคำพระเจ้าบอกว่าเรามีสมบัติอันล้ำค่าอยู่ในภาชนะเรือนดินอันต่ำต้อย ตรงนี้คือหัวใจอันดับแรกเลยที่เราต้องเรียนรู้และซึมซับตรงนี้ให้ได้ว่าไม่ว่ากายภายนอกของเราจะเป็นอย่างไร จะมั่งมีหรือยากจน จะแข็งแรงหรือเจ็บป่วย จะมีชื่อเสียงหรือไม่มี ก็เป็นเพียงแค่ภาชนะดินอันต่ำต้อย ที่เปรียบอะไรไม่ได้เลยกับสิ่งที่อยู่ในภาชนะนี้ สิ่งที่อยู่ภายในร่างกายหรือภาชนะดินอันต่ำต้อยนี้คืออะไร คือทรัพย์สมบัติอันล้ำค่า ซึ่งหมายถึงชีวิตนิรันดร์เหมือนพระเยซูคริสต์ ที่เราได้รับหลังจากรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าผู้เชื่อตั้งแต่ยุคเริ่มต้น มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ที่สามารถเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆนานา และสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี ก็เพราะว่าพวกเขาทั้งหลาย มีทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าตรงนี้เป็นความหวังใจสูงสุด ทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าที่อยู่ภายในตัวเราก็คือความรอดในพระเยซูคริสต์ พระคริสต์สถิตในเรา ชีวิตนิรันดร์ที่เหมือนพระคริสต์ ซึ่งรวมไปถึงร่างกายใหม่ที่เป็นขึ้นจากความตายด้วย ชีวิตนิรันดร์คืออะไร ชีวิตนิรันดร์คือชีวิตของพระเยซูที่เต็มไปด้วยสง่าราศี เต็มไปด้วยพระเกียรติ พระสิริ และฤทธิอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุด ชีวิตนิรันดร์เป็นความรักนิรันดร์ เป็นความสว่างนิรันดร์ เป็นความชอบธรรมนิรันดร์ เป็นความบริสุทธิ์นิรันดร์ เป็นความดีนิรันดร์ เป็นความยินดี เป็นความสุขนิรันดร์ เป็นประชากรของพระเจ้าในฐานะลูกของพระเจ้าอยู่ในสวรรค์กับพระองค์นิรันดร์ เมื่อเรามีความหวังที่ได้รับแล้วตรงนี้ เราก็สามารถทนกับทุกสภาวะการได้ ไม่ว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นจะมากขนาดไหน จะสาหัสแค่ไหนก็ตาม มันก็อยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง เรารู้ว่าเมื่อวันหนึ่งมาถึง เมื่อเราทนจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย เราก็ได้รับชัยชนะนิรันดร์ ได้รับชีวิตนิรันดร์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าที่อยู่ในตัวเรา คือชีวิตนิรันดร์นั้น ทางด้านวิญญาณและใจเรารู้ เพราะพระวิญญาณสถิตอยู่ในเรา ดังนั้น ความหวังจริงๆของเราก็คือ การพ้นจากร่างกายนี้ที่เราอยู่บนโลกนี้ ที่ทนทุกข์ยากลำบาก อยู่ในภาชนะดินอันต่ำต้อยนี้ แล้วสวมร่างกายใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าอวยพรครับ